ดีค่ะทุกคนวันนี้วันพาออกมาคุย นอกสถานที่ วันนี้วันเห็นแดดวันเลยพา ทุกคนออกมาคุยกันมาเจอแดดมาเห็นแดดกันมาดูอากาศนะคะ อากาศกำลังดีไม่หนาวอย่าบอกว่าไม่หนาวค่ะหนาวหนาวหนาวเพราะวันก็ใส่เสื้อตัวหนาอยู่อะไรประมาณนี้ อยากมาคุยกับทุกคนพอดีช่วงนี้เห็น มีเรื่องราวเยอะแยะมากมายในโลกใบนี้เนาะ ตอนนี้มีสองประเทศกำลังรบกันเราอยากถามทุกคนว่า ทุกวันนี้ เรามีเพื่อนดีๆ แล้วหรือยัง และ เรา เป็นเพื่อนที่ดีให้ใครบางคนแล้วหรือยังสำหรับวันคิดว่า วันมีแล้วทั้งสองอย่างเป็นเพื่อนที่ดีและมีเพื่อนที่ดี มั่นใจมากหลงตัวเองที่สุดในโลก นั่นแหละเนาะมันทำให้เรารู้ว่า ตอนนี้ใครมีเพื่อนดีๆรักษาเพื่อนดีๆไว้ เนาะเพราะว่ามันไม่ง่ายที่เคมีจะเข้ากับเราจริตจะถูกกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ง่ายเลยมันไม่ง่ายมันไม่ง่าย ใช้เวลามามากมายวันอยู่นอร์เวย์มา11ปีก็ นานพอสมควร แต่ก็มีเพื่อนดีๆ มีพี่ดีๆ โชคดีมากมายและที่สำคัญตอนนี้ยิ่งรู้สึกโชคดี มากขึ้นไปอีกเพราะพอมาเข้ากลุ่มทำช่อง YouTube ติวเข้ม ได้รู้จักครูวันได้รู้จัก พี่ๆแอดมิน ของครอบครัวครูวันขอบคุณมากนะคะ ที่ต้อนรับดีมากมายจริงๆค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ ด้วยนะคะถ้าชอบ ฝากกด subscribe ด้วยนะคะหวังว่าเราจะได้มาคุยกันอีก คลิปหน้า วันอยากมาคุยกับ เพื่อนๆพี่ๆเรื่อง นิยาย ตอนนี้ ใครอ่านนิยายของใครบ้างใครฟังนิยายเสียงก่อนที่วันจะมาทำช่อง YouTube เป็นพวกบ้าพลัง ฟังนิยายเสียง อ่านนิยายอีบุ๊กเยอะมาก อันนี้วันฝากไว้คลิปหน้านะคะแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันว่า พี่ๆเพื่อนๆชอบนักเขียนท่านไหนชอบนิยายเรื่องอะไร นิยายเรื่องไหน อ่านเกิน3 ครั้งอะไรประมาณนี้ค่ะนิยายบางเรื่อง ฟัง2 รอบ3 รอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฝากทุกคนด้วยนะคะแล้วเรามาเจอกันคลิปหน้าขอบคุณนะคะขอบคุณ แล้วเรามาเจอกันอีกนะคะ ฝากสวัสดี subscribe จิรวรรณชีวิต เรียบง่ายในนอร์เวย์แล้วเราเจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ